안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกันกับเรื่องราวของวง MEOVV นั่นเอง ที่ในตอนนี้เนี่ยใกล้จะปล่อยผลงานใหม่ออกมาให้แฟนๆ ได้ดูได้ฟังได้ติดตามได้เชียร์แล้วก็ได้เปย์เด็กๆกันลานะครับ MEOVV Burning Up คอนเซปต์ photo ที่ปล่อยมาในตอนนี้เนี่ยเรียกเสียงฮือฮาให้กับเหล่าแฟนดอมได้อย่างดีเลย เพราะว่า MEOVV เข้ามาพร้อมกับคอนเซปต์ที่ fierce ติดเก๋ มีความ hip และก็มีความเท่อยู่ในนั้นด้วยนะครับ jeans on jeans มากเวอร์ มาในชุดจีนแต่ยีนแบบใดถึงได้แซบได้ hip และก็ได้เท่ได้ fierce ขนาดนี้เลย วงนางแบบทั้ง 5 คนมาพร้อมกับลุคยีนส์ใหม่ๆ สับๆ ไปเลยนะครับ แตกต่างไปจาก MEOVV ที่เคยมีมาก่อนหน้านี้ แซบก็แซบ fierce ก็ fierce เท่ก็เท่ และที่สำคัญเนี่ย เพลงที่ปล่อยออกมาให้เราได้ฟังกันมีความดุมากเลยทุกคน พร้อมที่จะเต้นเต็มที่ พร้อมที่จะเผาทุกอย่างให้มอดไหม้ให้ละลายไปพร้อมกับความฮอตของ MEOVV ในคอนเซปต์ใหม่ที่ปล่อยมาให้เราได้ดูกัน ELLA GLOSS นะครับถึงแม้จะเป็นน้องเล็กแต่แซ่บมากในคอนเซปต์นี้ GAWON นางแบบของวงคนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย compose จึ้งหุ่นเลิศความสูงเอยแขนขาที่ยาว ANNA นะครับ super visual มากับรองเท้าส้นสูงที่ติด glam มากเอาอันนะไม่ลงจริง ๆ เลย SOOIN นะครับสาวเท่ของวงที่มีความสวยด้วยเท่ด้วยในคนคนเดียวกัน มาลุคนี้ยังคงความเท่ตามสไตล์ SOOIN ได้เป็นอย่างดี ปิดจบที่ NARIN นะครับสาวแซบวันนี้คอนเซปต์จีนส์กางเกงเอยรองเท้าเอยชุดเอย NARIN คือเลิศมากเป็นคนที่สุดจะ fierce และนี่คือ MEOVV ทั้ง 5 คนและ 5 ลุคกับคอนเซปต์ photo ที่ปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ดูกัน MEOVV Burning Up นะครับใครเนี่ยที่รอการกลับมาของ MEOVV เจอกันได้ 14 ตุลาคมนี้คอนเซปต์มากันแล้ว เดี๋ยวเรามารอดูคอนเซปต์อื่นๆ photo เซตใหม่ที่จะปล่อยออกมาให้ได้ดูกันนะครับว่า MEOVV เขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรที่เลิศไปกว่าเซตยีนนี้อีกนะครับก็รอติดตามกันได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วเจอกันใหม่นะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์กันด้วยนะ 안녕.